สมองล้าคิดอะไรไม่ออกแต่ว่าก็ต้องใช้สมองทำงานตลอดทั้งวันจะมีวิตามินอะไรที่ดูแลได้บ้างคลิปนี้สรุปให้ฟังนะอยากให้เราลองสังเกตก่อนเวลาที่เรานั่งจ้องหน้าคอมนานๆหรือมือถือนานๆนะคะเราจะเริ่มหายใจเร็วโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะเพราะว่าสมองของเราต้องใช้พลังงานมากยิ่งขึ้นค่ะเขาจึงต้องการออกซิเจนมากขึ้นแต่นั่นก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกกันว่า oxidative stress ซึ่งเป็นการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในร่างกายและสามารถที่จะทำร้ายสมองของเราได้ค่ะที่ก็อาจเป็นอาการที่เราเริ่มรู้สึกได้นะคะนั่นก็คืออาการขี้หลงขี้ลืมนั่นแหละค่ะหรือว่าอารมณ์ไม่คงที่หรือว่าเฉื่อยชาไม่อยากทำอะไรก็ด้วยที่สารสกัดยอดฮิตที่เขาพูดถึงกันเยอะมากๆในเรื่องของการดูแลการอักเสบรวมถึงมีผลงานวิจัยในเรื่องของสมองก็ต้องพูดถึงเอนโซจินอลสารสกัดจากเปลือกสนจากประเทศนิวซีแลนด์ที่ให้ผลตามงานวิจัยว่าเมื่อให้ผู้ทดลองทานเอนโซจินอลคู่กับวิตามินซีทำให้การตอบสนองและการรับรู้นั้นดียิ่งขึ้นซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็มีอยู่หลายรูปแบบมากเลยนะคะแต่แบบที่ Earth Ever Enso Plus ตัวนี้เลือกมาเนี่ยเป็นวิตามินซีที่ผ่านงานวิจัยมาแล้วว่าให้ระดับวิตามินซีในระดับที่สูงรวมถึงในเรื่องของการดูแลการอักเสบนั้นน้อยลงกว่าวิตามินซีแบบอื่นๆค่ะและไม่ใช่แค่นั้นนะคะเพราะว่า Earth Ever Enso Plus ตัวนี้ยังมี Reverse Y ค่ะที่เป็นนวัตกรรมดูแลลึกระดับเซลล์จากสารสกัดของ Red Wine และองุ่นค่ะรวมถึงสารสกัดที่จะทำงานร่วมกันรวมกว่า 14 ชนิดเลยเพื่อการดูแลสมองทานแค่วันละ 1 เม็ดก่อนนอนนะคะและไม่ลืมที่จะหาเวลาให้ตัวเองพักบ้างนะดูแลสุขภาพอย่างอ่อนโยนและดูแลด้วยความรู้ความเข้าใจวิทยาศาสตร์ร่างกาย